ครับวันนี้อยู่กันในเกม All Star Tower Defense X นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงดันอควานะ ใช้เพียงตัวละครแค่ สอง ตัวนะครับ คือดันนี้แนะนำสำหรับมือใหม่มากๆนะครับเอ้ยแต่ว่าถ้าจะลงดันนี้ได้มันต้องเคลียร์ story ให้ได้ทุกด้านก่อนนะทุกคนมันถึงจะลงได้นะ แต่ว่าแนะนำนะครับว่าถ้าสมมุติแบบว่าใครแบบของน้อยๆอ่ะแนะนำให้มาลงนะ เพราะว่าของที่มันสามารถเปิดได้จากถุงสีทองทองอ่ะมันดีมากเลยนะครับ มันจะเหมือนถุงที่ลงได้จาก Infinite อะแต่ว่ามันจะดีกว่านะ มันจะรับของดีกว่านะครับ อันนี้เราจะใช้แค่นารุโตะแล้วก็ซาสึเกะนะทุกคน ใช้แค่สองตัวนี้ก็แบบสบายๆอะให้เรามาเล่นข้างหลังนะครับ ตรงนี้นะ เพราะว่าถ้าเราไปเล่นข้างหน้า มันจะมีตัวแบบพวก powerful มาอย่างเงี้ย แต่เราจะอัพไม่ทันนะ โอเค เราวางอย่างละตัวก่อนนะครับ แล้วก็เปิดอัพ auto ไปเลย เหมือนว่าดันนี้มันจะมาทุกๆ สี่ ชั่วโมงนะ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ คร่าวๆนะ ใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์ได้นะครับ เราจะอัพสองตัวนี้นะครับ ให้ไปถึงแค่ขั้นที่สามพอนะทุกคน พออัพไปถึงขั้นที่สามปุ๊บ เดี๋ยวเราจะวางตัวต่อไปนะครับ คืออันนี้แบบว่าชิวๆอะเล่นแบบสำหรับมือใหม่อะมือใหม่ยังเล่นได้อะอันนี้คือดูเลเวลนะ อันนี้คือเลเวลสิบก็ผ่านได้อะคิดดูดิ มันง่ายจริงๆอะใครที่แบบมีตัวโหดกว่านี้จะเอามาเล่นหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอาเป็นแค่สองตัวนี้แล้วกัน เพื่อคนแบบไม่ค่อยมีตัวละครอะไรเงี้ยใครที่ดูคลิปที่แล้วมานะครับ ที่ผมสอน เอ เอฟ เค อ่ะ ผมยังหาวิธีแจกไม่ได้เลยนะ <laughs> ว่าจะแจกไหนๆ ว่าต้องให้ทุกคนเข้าไปเอาสคริปต์ไหนๆนะครับ คือใครรู้วิธีก็ช่วยบอกด้วยนะ ถ้าใครรู้วิธีก็เพื่อผมอาจจะเอามาแจกนะครับ อันนั้นเพราะว่าเมื่อคืนผมทำแล้วมันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ได้เหรียญเหรียญที่เอาไปแลกประมาณ เก้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ได้ตัวมาอีกหนึ่งตัว ถือว่าเยอะพอสมควรนะ ถือว่าเมื่อวานคือแบบมันเล่นไม่พลาดเลยนะ โอเค อันนี้มันไปขั้นสี่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มาวางอีกตัวหนึ่งเลย ปึ๊บ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วก็กดอัพ สำหรับใครที่รู้ก็บอกด้วยนะว่ามันต้องแจกยังไง ผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าควรนำมาแจกยังไงดี บางทีแจกไปปุ๊บ มันอาจจะแบบใช้ไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหน้าจอบางคนก็แบบว่าไม่เท่ากันอะไรเงี้ย ผมก็เลยยังไม่ค่อยอยากจะแจกเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าอยากให้แจกก็ได้ แต่ก็ให้ทุกคนคอมเมนต์มานะว่า อยากให้ผมเอาแบบไปแจกไหนๆ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยอะว่าต้องแจกไหนๆอะ โอเค นี่นะครับ อัพให้มันเป็นขั้นสามทั้งทั้งหมดเลยนะ มันก็จะตันพอดีอะขั้นสามอะ แล้วฝั่งนี้มันน่าจะได้ขั้นสี่ประมาณหนึ่งตัวนะครับ ให้เราปิดฝั่งนู้นไปเลย อ่า ปิดไป แล้วก็ปิดไปนะ ฝั่งนี้จะได้ขั้นสี่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นได้ขั้นสี่หนึ่งตัว ขั้นสามหนึ่งตัวนะ บอสก็ออกมาแล้วนะ เลือดแค่หกหมื่นอ่ะ จริงมันชิลมาก ใช้แค่สองตัวก็ผ่านได้นะ เดี๋ยวฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะตายก่อนนะ แล้วเราก็จะขายตัวฝั่งนี้ไปอัพให้ฝั่งนู้นนะครับ โอเค ใกล้ตายแล้วอีกทีนึง โอเค ตายแล้ว เราขายเลย ฝั่งนู้นจะได้ตีเร็วขึ้น โอ้ นี่ตันเลยปะ โอเคนะครับ แค่นี้ก็ผ่านแล้วนะ เดี๋ยวผมจะออกไปเปิดถุงอันนี้ให้ดูนะครับ นี่อันนี้เลย มันจะได้ถุงแล้วก็ว่าอะไรนะ ไฟอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ได้เพชรนะ เพชรหนึ่งร้อยเลยนะครับ ถ้าลงสี่คน ใครทำ damage สูงที่สุดก็จะได้เป็นสองร้อยเพชรนะครับ จะได้แบบคูณสองอ่ะ คือลงสี่คน คือใครแบกก็ได้ของเยอะอ่ะ โอเค ผมเปิดให้ดู อันนี้ ปึ๊บ นี่นะครับ มันจะได้ reroll มาเยอะพอสมควรนะ เดี๋ยว reroll ให้ดูด้วย เอาเป็นตัวสกุนะแล้วกัน ตึ้ง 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 ไม่ได้ อ่า นี่นะครับ ไฟ อันนี้ขายได้เงินเยอะนะทุกคน ได้ตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะ อ่า แล้วเดี๋ยวเปิดนี้กัน โอเค คลิปก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมมาสอนอะไร หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย